Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คุณหมีเดี๋ยวดูก่อน 12 มิถุนา
12 มิถุนาโอ้ จะครึ่งเดือนละ
จะครึ่งเดือนอีกแล้วรถทำไม่ทันเลย
ครึ่งปีแล้วก็จะครึ่งเดือนละโอ้โห
รถทำไม่ทันเลย
ครับ
นะครับ ก็ วันนี้มีอะไรคุณหมี สวยๆ งามๆด้วนๆด้วย
โอ้โหหัวคัดสี
ฮะ
<laughs> วิ่งน้อย
ปีอะไร
60
NMR นี่หมายความว่าอะไรคุณหมี
6 ล้อครับ
6 ล้อ
ใช่
ช่วง
สั้น3 เมตร
3 เมตรถ้วน
3 เมตรครับมาตรฐานของเขา
เอาไปทำอะไรได้รถแนวนี้
สไลด์ดูดซ่วมสิ่งปฏิกูล
สไลด์บ้าบอมสั้นเกิน
ต่อได้
เอาล่ะ
<laughs> ต่อไป4ครับได้สบาย
หลักๆเนาะที่เราเคยขายก็ทำ
ใช่ ใช่ดำดินทั่วไป
ดัมดิน นะครับ หรือ ต่อกระบะใช้3 เมตร 50 3 เมตรแล้วแต่สำหรับท่านที่บรรทุกหนักแต่ของมัน
ใช่ แล้วแต่
ปริมาตรไม่ได้ใหญ่
ใช่
นะครับเช่นม้วนเหล็กเป็นต้น นะครับหรือดูดซ่วม
ใช่ครับ
ดูดซ่วมต้องตัวนี้เลย
โอ้โหมาตรฐานเลย
ดูดซ่วมนี่ขายรถรุ่นนี้ไป
โอ้หลายสิบคันแหละ
เยอะพอสมควรนะครับ
หลายสิบคัน
ที่เอาไปทำรถดูดซ่วม
ใช่
นะครับ
รถแทงน้ำอย่างเงี้ยครับ
ตู้เย็น
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ตู้เย็น
หรือตู้แห้งก็ได้
ครับ
นะครับ คันนี้เนี่ยปีอะไรคุณหมี60
60 17ครับผม
2017 ทะเบียนนครสวรรค์ป้ายขาวคันนี้ผมไปซื้อมาแต่ไม่รู้ว่าทำคลิปหรือยังนะครับพี่ๆ คันนี้เนี่ยมีดีที่อะไร
วิ่งน้อย
เลขไมล์กับความสดต้องบอกอย่างนี้นะคุณหมีนะ
ครับ ปีใหม่ไม่น้อย
สีไม่เคยทำ
ครับ
มีรอยอยู่นิดเดียวเนี่ยหมาข่วน
ธรรมดา
หมาบ้านเขาข่วนนะครับอันนี้เราเห็นเลยนะครับว่าหมามันข่วนจริงๆแต่ไอเนี่ย2 ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ได้ทำสีด้วยนะจริงๆมีอยู่ มีของที่แบบใหม่ๆอยู่นะครับมีอยู่เดี๋ยวใส่ให้นะครับ
มีของอยู่ ใช่ครับ
แล้วก็ รถเนี่ยต้องเรียกว่าได้เดิม
ครับ
ได้สด วิ่งเท่าไหร่
54,000 โล
โอ้โหปี17วิ่ง 50,000 โลคุณหมีบ้าไปแล้ว
ผมขับมาก็รวมๆหลายกิโลนะแต่ว่าหัวกันซีขับดีมาก
เป็นไง
ขับดีมาก
หัวคัสซีนุ่มเลย
นุ่มเลย
โอ้ขับดีรถมันยังใหม่อยู่ต้องพูดว่ามันยังใหม่อยู่นะ
ครับ
มันยังใหม่อยู่ลูกค้าเราไง ใช่ไหม
<laughs> ลูกค้าผ่านนะ
ก็สำหรับ รถคันนี้เนี่ยหัวคัสซีเนี่ยมันอธิบายไม่ยากนะคุณหมีพาไปดูคัสซีนิดนึงยางเป็นไง6เส้น
ครับ หกเส้นยางหกเส้นนี่คือดีแล้วครับ
เต็
80% 90% ใช่ครับยางเต็ม
มเปรี้ย ต้องบอกว่ายางเต็มเปรี้ยนะครับ
ถ้าเป็นพ่อค้าบอกยางเต็ม
นี่ตากล้องลองมาดูดิปรื๊ดเข้าไป
เมื่อกี้ก็ฝนตกก็มีนิดมีหน่อยนะเดี๋ยวล้างให้ใหม่
รุยฝนมาเลยนะครับ
ครับ
ยางเต็มเปรี้ย นี่ดู6เส้นเลยนะคันนี้
คัสซีดำเงานอกใน
โหคัสซี ถ้าเป็นพ่อค้าแบบทะลึ่งทะลึ่งหน่อยบอกลิ้นเลียได้นะ
ครับ เก็บจากหัวน็อตได้เลย
นี่ ภายใน 50,000 โลต้องเป็นยังไงคุณเหม
ครับ เอี่ยม
นะ
มีรอยนิดหน่อยธรรมดาแผงประตู
ไม่มีเงาไม่มีอะไร
ครับ
แวบดังด้านๆอยู่เลย
ใช่ครับ
ยังเขาเรียกอะไร texture เขาเรียกเนี่ย ถ้าขึ้นบ่อยๆมันจะลื่นนะพี่ๆลองดูได้ดีๆนะ หัวไม่เคยทำสีไม่น่าต้องคุยอะไรกันเยอะ
ครับ ใช่ฮะ
นะไม่น่าต้องคุยอะไรกันเยอะ คันนี้เดิมเป็นห้องเย็นมั้ง
<laughs> เป็นตู้เปียก
ตู้เปียกห้องเย็นเขาทำหมูครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยขายออกมานะครับสำหรับคันนี้ ราคาดีกว่าคุณหมีเราเริ่มจะอยากรู้ราคาแล้ว
ครับ ราคาหัวคัสซีอย่างนี้เปลือยๆอย่างนี้นะ ปี60หรือ2017ครับ650,000 บาทถ้วน
ลดได้ไหม
ๆเดี๋ยวลดเลยเดี๋ยวขับไปส่งให้กันหน่อย
สักหมื่น
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะ
<laughs> เดี๋ยวเข้าสู่ได้เหมือนเดิมไปถ่ายของเหลว
เหมือนเดิมส่งได้เหมือนเดิม
ใช่ครับส่งได้เหมือนเดิม
อยากได้ตู้แห้งมีเลย
มีให้
อยากได้กระบะ
ได้ตู้
แต่พวกนี้เป็น option เลยนะ
ครับ
คือตู้ก็ผมขายไม่แพงหมดแล้ว 20,000 30,000 อะไรก็ว่าไปมาเลือกเอา
ใส่ให้ฟรีด้วย
ใส่ให้หมด
ในรถเคนในช่างอีกโอ้โห
เรียบร้อยเราจัดการให้หมดแต่ถ้าเกิดอยากได้กระบะเนี่ยถ้าเป็นกระบะใหม่เลย
ครับ 3 เมตร 50
ได้หมดจะเอาอะไรได้หมดจะเอาเมตร9เมตร8
กว้างเมตร 80 มีไหม
3 เมตร50
ได้
60 70บอกมาเลย
ใหม่ทั้งลูกขึ้นใหม่หมดเลย
ไม่เลย ก็เพิ่มมาสัก เอาขาดทุนเลยนะอันนี้เอาช่วยลูกค้าเลยนะ
ครับ
เพิ่มให้ผมมา 60,000 บาท
60,000 บาท
อันนี้ขาดทุนนะ
ครับเพราะว่าเราทำแพงกว่านี้อยู่แล้ว
เดี๋ยว แพงกว่านี้เดี๋ยวเราเติมให้
ใช่ครับ
กล้าตีซะว่า ถ้าเอาหัวรถและกระบะเนี่ยเอาเงี้ย700,000เนี่ยกระบะใหม่ไปเลย
700,000ถ้วน
จะเอา3 เมตร3 เมตร 20 3 5 3อะไรหรือจะเอาเมตร90ก็ต่อครึ่งคันก็ได้นะ
50 แล้วแต่ ครับ ก็ได้
เริ่ม
หรือ
หรืออะไร
จะเอาเป็นตู้เปียก
เม
ก็ให้ไป
ตู้ก็อยู่กับตัวเขาเลยเม
ครับก็เพิ่มมาเหมือนเดิม
ก็เพิ่มมาดิ
ครับ
มันไม่เพิ่มไม่ได้นะครับพี่ๆราคาเนี้ย หัวคัสซี 50,000 โลเนี่ย ก็คุ้มตายแล้ว
ครับใช่
ใช่ไหม
มีที่ไหน
หัวคัสซีไปซื้อได้รถใหม่ล้านหนึ่ง6 ล้อนะครับ นี่วิ่งมา 50,000 โลขายราคานี้ก็
54,000 โล
แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณาแล้วกันชอบไม่ชอบว่า
ครับยางเต็ม
รถแทบยังไม่ได้ใช้งานนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ย ก้าหัวคัสซีขาย65 นะครับแต่ถ้าเอากระบะด้วยก็เอาไป 700,000นี่คือสเปคนี่คือใหม่กระบะเหล็กใหม่
ครับ ถ้วน ง่ายๆ กระบะใหม่
คุณจะพี่ๆอยากได้แบบ
ไซส์ไหนกว้างยาวแค่ไหนก็สั่งมาได้เลย
ได้หมดเป็นเรื่องของพี่เลย
ครับ
นะครับจะเอาฟ้างหน่อยจะเอายาวหน่อยจะเอาอะไรหน่อยได้หมดนะครับสเปคกำหนดได้นะครับต่อกระบะประมาณ2 อาทิตย์ นะครับเรื่องการต่อกระบะเดี๋ยวเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์พี่ๆเร็วๆนี้เราอาจจะทำได้เร็วขึ้นและดีขึ้น
ใช่ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวขอเคลียร์ขั้นตอนนิดนึงคุณหมี
ครับ
ต่อไปเติมโมโต้คาร์จะขายแต่3 เมตร 50เลย
ใช่ครับ
รูดเลย แต่มันต้องมาดูกันด้วยเรื่องเนื้อราคาว่าทุนที่ลงไปกับราคาที่เราจะมาขายเนี่ยมันจะ
มาล้างกันไหม
มัน balance กันไหม
<laughs> แล้วก็ช่างด้วยสำคัญ
คือ พี่ๆอยากได้ของดีของใหม่แหละเข้าใจแต่ว่า ราคาพอขายเกิน35ก็โอ้อีดออดอีดออดอย่างเงี้ย
เนี่ยอ๋อไม่ งบไม่ถึง
ถ้าเกิดว่าลองชิมลางคันสองคันแรกแล้วถ้าอีดออดเราก็ต้องขายเหมือนเดิม
ถอยมาก่อน
นะครับอันนี้คุยกันแบบตรงๆนะ
ครับ สำหรับคันนี้ครับถ้าสนใจก็ 0853482405 ครับผม
โทรมาได้เลย 50,000 โลไม่มีแล้วละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในตลาด รถ6 ล้อแบบเนี้ยสวยๆอย่างเงี้ยโอ้โหเอาไปทำดัมให้โจ๊ะเลย
โอ้โหมาตรฐานเลยดำ
ถ้าไม่มีที่ต่อเดี๋ยวเราหาให้มีที่มีพี่ๆเขา
แน่นๆ แนะนำให้แนะนำให้
มีหลายที่เลยนะครับอยากได้ที่ไหนก็ว่ามานะครับ
เดี๋ยวเราแนะนำให้
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มั้งคุณหมีนะเอาสั้นหน่อยแล้วกันคันนี้
ครับผม ครับ
นะครับเอาสั้นหน่อยแล้วกันนะครับก็ ฝากพี่ๆกดติดตามด้วย
ขอบคุณ ครับผมกดไลค์กดแชร์
นะครับ นะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับในช่องนะครับ ผมลงคลิปป๋าที่ท่าพนมไปแล้ว
โหครับปลา
สามล้อสกายแล็บ
นเรศ
ใครว่างก็ไปดูหน่อยนะครับ
ครับผมเข้าไปดูได้เลย
ลงไปแล้วลงไปเมื่อวันเนี้ยเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะออกพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครับเหมือนเดิมครับผมก็สนใจก็ย้ำอีกที มีรถจะขายจะเทิร์นจะแลก
โอ้ชอบ
ครับ 0853482405 มาได้เลย
ทางเลย ไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาขายก็ยังดี
ยิ่งดี
<laughs> นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ